วางได้และสะโพกสามารถวางเต็มก็ให้วาง แล้วก็ลองดูว่า พับขาซ้ายเข้ามานะคะ ส้นเท้าซ้ายอยู่ชิดสะโพกขวา แต่เราจะไม่สอดเข้าไปใต้สะโพกนะคะ อยู่ชิดไว้เฉยๆนะ ฝ่าเท้าขวานะคะ วางให้เต็มฝ่าเท้ากดลงไปให้แน่นนิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ เข่านะคะชี้ขึ้นไปหาเพดาน แล้วก็อยู่ในแนวเดียวกับสะดือนะคะ ในเส้นกลางตัวค่ะ สูดลมหายใจเข้านะคะ ชูมือขวาขึ้นค่ะ หายใจออกนะคะ วาดแขนขวาไปด้านหลัง วางลงที่พื้นนะคะ ด้านหลังสะโพกค่ะ ยืดมือซ้ายขึ้นไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออกหันมาทางขวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ งอศอกซ้ายขัดด้านนอกเข่าขวาไว้ สูดลมหายใจเข้ายืดหลังยืดอกขึ้นนะคะ หายใจออกค่ะ เราจะส่งแรงนะคะ ใช้ข้อศอกดันเข่านะคะ ส่งแรงบิดนะคะ